โอ้ยดีเพื่อน
ครับ
เพื่อน
สวัสดี
โอ้ยเพิ่งตื่นอ่ะโอ้เมื่อคืนเขียน SOP จนสองตีสามอ่ะยังไม่ได้นอนเลย
แต่ผมนอนแล้วนะ ผมยังไม่นอน
เออพวกผมพวกผมได้นอนแล้วนะคุณคุณทำอะไรอยู่เนี่ยคุณ
เออจริงเพราะว่าผมมาเขียนเสร็จแล้ว
เออ
คือเราก็เหนื่อยเหมือนกันอะแบบคือ SOP มันแบบใช้เวลานานมากอะแล้วแล้วเรายังไม่ถึงไหนเลยมันไม่มีที่วิธีที่ดีกว่านี้แล้วหรอ
ทางเลือกหนึ่งนะทางเลือกหนึ่งคือ Chat GPT ซึ่งถ้าเราจะใช้เนี่ยเราต้องรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นของตัวเองก่อนนะอย่างเช่นคณะหรือสาขาที่เราอยากจะเข้าอาชีพที่อยากเป็นที่เกี่ยวข้องกับวิชาความสามารถความสนใจความถนัดนิสัยของตัวเองรวมถึงบุคลิกภาพต่างๆของตัวเองด้วย
เออทีเนี้ยเห็นใช่ไหมว่ามันมีเยอะเราจริงๆพวกเราอ่ะเราก็สามารถใช้แบบนอกจากใช้เขียน SOP แล้วก็ใช้ช่วยทำการบ้านช่วยไปแบบอุ๊ยคู่คิดของเราว่าเรา <coughs> วันนี้
เหมือน
เราแบบอยากได้คำแนะนำจากอย่างอื่นที่ไม่ใช่แค่เพื่อนเรายังไงอยากได้คำแนะนำที่ professional ยังไง แต่ทีเนี้ยมันก็มีข้อควรระวังนะไม่ใช่แบบมีแค่ข้อดีอ่ะ
เออก็จริง ถ้าเขียนออกมาไม่ละเอียดมากภาษามันก็จะเพี้ยนอ่ะเนาะ
อืมจริงกระจอกอ่ะ
แต่ Chat GPT นี่ก็ดีเนาะคือแค่เรากรอกข้อมูลของตัวเองลงไปอะเราก็ได้อ่า SOP ที่แบบ ยาวแล้วก็ตามความต้องการของเราในเวลาอันสั้นเลยเนาะ
ก็จริง
อืม
ของดีจัด
จริงจริง
เพราะฉะนั้นมึงต้องลองเอาไปใช้ดูเว้ย เอาไปใช้ดู
โอเคเพื่อน แต่ตอนนี้ขอนอนก่อนไปแล้ว
ครับบ๊ายบาย
อ่ะ
เอาเอาเอา